อัปเดตเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับผ้าป่าคณะสิทธิ์นะครับปี66นะครับปีนี้นะครับ งาน QC ผลงานคุณภาพนะครับนะ สวยคมชัดมากนะครับเงาวิ้งใสวิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงนะครับจะทำการชุบนะครับเนื้อกระไหล่ทองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับนำไปลงยาสามสีนะครับเป็นขั้นตอน ที่3นะครับขั้นตอนที่4นะครับแพ็คบรรจุซีลนะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับ นี่
Jalur.
ก็ท่านใดสนใจนะครับที่จะสร้างวัตถุมงคลนะครับก็ติดต่อทาง ผมเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ095นะครับ1167988ครับยินดีนะครับรับออกแบบจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับเหรียญนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับล็อกเก็ตนะครับผ้ายันนะครับ งานปั้มพระผงนะครับงานพระป่านะครับงานกฐินนะครับ ยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่นะครับออฟฟิศนะครับ อำเภอพัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ28 Amulet นะครับ